โอ้โหโคตรใหญ่โอ้ มันมี10 บวกอ่ะ นี่ มาแล้วครับวันนี้วันลมแรง เดี๋ยวไม่เห็นตัวเลย <laughs> แต่รถถังแน่นอน โอ้โหกดดันขนาดนั้นเลย ระยะไหนครับเนี่ย39ใจเย็นๆใจเย็นๆมาครับผมหางแม่ออนเนี่ยลมแรงๆครับมันขึ้นแรงๆมันชอบจริงๆเลยเนาะอย่างเงี้ยเนาะ แต่คนตกไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ <laughs> งัดไม่ขึ้นนะเนี่ยใจเย็นๆครับไม่ต้องงัดมันมาก <laughs> เดี๋ยวมันก็หมดแรงเอง ใจเย็นๆ ไม่ขึ้นเลยอ่ะ โอ้โห ยังก็อัดต่อ <laughs> สุดยอด มันต้องได้ตัวมันต้องได้ตัวอยู่แล้วครับได้แน่นอนขนาดนี้แล้ว ใจเย็นๆเริ่มขึ้นแล้วเริ่มขึ้นแล้ว ถ้าสายยืดอย่างเงี้ยเชิดแล้วเชิดแล้ว เชิดแล้วครับผมเริ่มเชิดแล้ว เริ่มเชิดแล้วครับ ไม่ขึ้นเลยเหรอ ยังไงเนี่ย มันกินยังไง ถอนสุดดอกเอ้ยอย่างนั้นน่าจะเต็มปากนะ โห <laughs> โหอยากเห็นหน้าเลยอ่ะ ไม่ยอมเลยใจเย็นนะ มาขนาดนี้แล้ว ถอยไหมเดินไหม ฮะเดินไหมมา เดินครับระวังดีๆระวังดีๆมา ถอย เนี่ยข้ามมาเลยครับเนี่ยถอยเนี่ย เอ้าผมเคลียร์ทางให้ เออนะ ยืนที่มันมั่นเออค่อยๆถอยขึ้นบนได้ไหมครับ <laughs> นั่นแหละปล่อยมาตัวคนถอยขึ้นมาครับตัวคนถอยขึ้นมาถอยขึ้นมานี่มาอยู่นี่มาอยู่นี่ มาปล่อยคันออกไปเออตัวคนถอยขึ้นมามาลากคันเข้ามาคันนี้ ลากคันเข้ามา ตึงไว้ครับตึงไว้ไม่ต้องตามมันละตึงไว้ ให้คันมันเลยตัวเราขึ้นมาค่อยจับ โหไม่ยอมว่ะ เริ่มขึ้นแล้วใจเย็นๆใจเย็นๆ ยังไงนะ
ชะโดไม่รู้
ชะโดไม่ใช่ชะโดถ้าชะโดยอมแล้วขาวๆเหรอมันท้องไข่ดิ
ยังไม่เห็นเลย ไม่ยอมเลย
ถ้าชะโดหมดแรงแล้วขนาดนี้ไม่เยอะนานขนาดนี้ชะโด ถ้ามันถอนมันต้องเต็มปากถ้ามันเยอะยากอย่างนี้มันต้องไม่เต็มปาก แล้ว ถ้าโดนหางนี่ลำบาก แต่ถ้ามันถอนนี่มันไงมันต้องเต็มปากนะ เออ ยอมแล้ว มันยอมแล้ว สุดจัด โอ้โห โคตรใหญ่ โอ้โห เออ 10 กว่า 10 กว่า ใจเย็นๆ ใจเย็น คันนี้ก็จะ <laughs> โคตรใหญ่ มา มี 10 บวกตัวนี้ ใจเย็น ถึงว่า โอ้โห มันนานยังวะเนี่ย โคตรใหญ่อะ โอ้โห ดำเลยอะ ดำเมื่อมเลยเมื่อกี้ อ่ะ ใจเย็นๆ โอ้โห มันใหญ่จริง อ่ะ มา มา ลงมาเชียร์ใกล้ๆ เนี่ย โคตรใหญ่อะ น่าจะไซส์ใหญ่อะ มันดำปึ๊ดเลยอะ
เป็นไง โอ้
เห็นเงา ดู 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 มา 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 โอ้ย ไปแล้ว เดี๋ยวมันยังไม่หันหัวมา มา มา อีกที อีกที เข้าปากแล้ว เต็มปากแล้ว นี่ ผมใหญ่ เอา มา มา โอเค พอ ปล่อย โอ้โห โคตรใหญ่อะ โอ้ เดี๋ยว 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 มันไม่เข้าสวิง เดี๋ยว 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 โอ้ มันมี 10 บวกอะ นี่ โอ้ เรามาตักไปเข้ากล้องผมเลย ว่าแล้วดู โอ้ มีหน้ามันนานเกินอะ สุดยอด อ่ะ เจ้าของปลา อุ้มเจ้าของ เอาปลดคันก่อนครับ เดี๋ยวมันจะตีคันหัก ปลดคันก่อน เอาสายออกก่อน เดี๋ยวมันจะตีคันหัก
บ้าตาย
โอ้โห มันใหญ่
ปลาเหรอเนี่ย
โอ้โห
เอาขึ้นไปข้างบนด้วย ผมเสียว
ไป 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 หิ้วนี่ หิ้วนี่ เดี๋ยวน็อตหลุดครับ
ขาสั่นหมด
เป็นชั่วโมงอะ มันก็สั่นนี่ เออ นานๆ เห็นทีครับนี่ ไซส์นี้ สุดๆ กดไลค์นะครับ กดไลค์นะ ไม่ต้องยกปลาขึ้นได้ เออ อย่างนั้น เออ เดี๋ยว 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 โอเคครับผม ขอบคุณครับ